สวัสดีครับท่านลูกค้าครับ ผมอาร์มจากบริษัท 99 เจเอสเค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่อง unboxing ให้กับลูกค้าสั่งจองสำหรับเครื่องตัดหญ้าระดับตัวท็อปของทางแบรนด์ ECHO รุ่น SRM 520ES ตัวนี้เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันว่า สำหรับตัวนี้เนี่ยมาจากบริษัทเนี่ยอุปกรณ์ที่ทุกท่านจะได้รับมีอะไรกันบ้างมาเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูกันเลยดีกว่า กล่องสำหรับตัวนี้เองมาแบบสภาพนี้จากบริษัทเลย ผมเองก็ยังไม่ได้มีการแกะดูใด ๆ ทั้งสิ้นเลย จะมาแกะให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันว่าสำหรับลูกค้าที่สั่งจองไปแล้วเนี่ยจะได้รับสินค้า ได้รับอะไรไปบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องสำหรับตัวท็อปสุดของทางแบรนด์ ECHO รุ่น SRM 520 เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่าสำหรับแบรนด์ ECHO จะเป็นแบรนด์ของทางฝั่งญี่ปุ่นที่เขาจะ วางจัดจำหน่ายอยู่ในโซนยุโรปถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยสำหรับตัวผมเองได้รีวิวไปแล้วตัวนี้นะ เป็นเครื่องตัดหญ้าตัวที่ณตอนนี้ผมว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ตัด ใช้งานได้ดีมากคือการใช้งานนะผมว่ามันใช้งานแบบจบๆคุ้มค่าคุ้มราคา สิ่งต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าให้มาดีมากๆ มาตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะก็คือจะเป็นสายสะพายเป็นแบบบ่าคู่ของแบรนด์ ECHO เลย เขาก็จะมาให้กับตัวรุ่น 520 ถามว่าตัวเนี้ย ต้องบอกว่ามันดีมากๆเลย มัน balance เครื่องตัดหญ้าให้เราได้ดี แล้วก็ใส่ มันทำให้เราไม่รู้สึกว่าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้น้ำหนักมันเยอะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้น้ำหนักมันก็แค่เหมือนกับพวกรุ่นตัว2แรงพวกนี้ เฉพาะชุดสายสะพายก็ต้องบอกว่าโคตรคุ้มแล้วนะครับ ชุดสายสะพายก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 นะครับ เฉพาะชุดสายสะพายตัวนี้นะ แล้วก็ผมถือว่าเป็นชุดสายสะพายที่ให้มาดีมากๆเลย มาดูที่ ตัวต่อไปจะให้ตัวชุดใบกำบัง เขาจะให้มาด้วยกันอยู่2แบบ แบบตัวที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ เขาจะเอาไว้ให้ใส่กับพวกกระปุกเอ็นตัดหญ้า ส่วนที่2ตัวใบกำบังตัวชิ้นก็จะเป็นใบกำบังที่เขาไว้ให้เอาไว้ใส่กับพวกใบบังตอใบวงเดือนนะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายมากสำหรับตัวชุดใบกำบังตัวนี้แต่ผมขออนุญาตแกะดูด้านในก่อนนะฮะ แล้วก็จะมี นี่ครับ ก็จะเป็นชุด เครื่องมือในการ service แล้วก็จะเป็นคู่มือจากทางแบรนด์จะให้มาประมาณนี้ นี่นะครับ หนูพับลังคืนให้พี่ทีเดี๋ยวพี่จะ พับเข้าไป ครับนี่ แล้วก็ นี่ครับเขาก็จะให้มา แบบนี้นะครับสำหรับตัว ECHO 520 นะครับก็จะเป็นชุดแฮนด์ชุดต่างๆเนี่ยเขาจะประกอบมาให้จากโรงงานเลยแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์เครื่องตัดหญ้าระดับตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง2จังหวะขนาด3แรงม้าที่ ผมว่าแรงม้ามันไม่ได้เยอะที่สุดสำหรับเครื่องตัดหญ้าที่มีอยู่ในโลกนี้แต่ผมมองว่า เป็นรุ่นเครื่องตัดหญ้านะตอนนี้ผมว่ามันตัดดีที่สุดกำลังไม่ได้เป็นสองรองใครในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์แรงม้าแล้วก็ในเรื่องของตัวชุดกกหางก็ถือว่าให้มาดีนะมีลูกยางกันสะเทือนมาให้ถึง4ตัวเลยเวลาที่ลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วเพียงแค่เอาตัวชุดน็อตเนี่ยเอามาใส่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เอาตัวชุดใบกำบังที่เขาให้มาเนี่ย ใส่ได้เลยมันก็จะมีน็อตให้อยู่ในนี้ประแจเครื่องมือที่เขาให้เนี่ยสามารถที่จะขันได้เลยทีนี้มันก็อยู่ที่เราจะเลือกแล้วว่าเราจะเอาไปใช้งานตัดเอ็นหรือว่าจะไปตัดวงเดือนก็แล้วแต่เราสะดวกมาดูอุปกรณ์ผมจะแถมไปให้ลูกค้าด้วยสิ่งแรกเลยก็จะมีในส่วนของตัวชุดใบ ตัดหญ้าเป็นใบปังตอแบบ3แฉกของแบรนด์ซันโยเลยอันนี้ผมก็จะแถมไปให้เลยในชุดนะครับเนื่องจากว่าของทาง ECHO เนี่ยเขาไม่ได้มีให้มาสำหรับตัวชุดใบตัวนี้แล้วก็จะมีน้ำมัน 2T stihl ให้ไปด้วย1ขวดนะฮะแล้วก็จะมีตัวกระบอกตวงน้ำมันให้ไปด้วยชุดหมวกกันกระเด็นนะฮะเวลาลูกค้าได้ไปลูกค้าลอกตัวฟิล์มออกด้วยนะครับมันจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะครับให้ลอกออกเพราะว่าถ้าเราไม่ลอกออกเนี่ยเวลาเราใช้งานเราจะรู้สึกโอ้โหทำไมมันมองไม่ค่อยชัดจังนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้รู้ก็ต้องลอกด้วยนะฮะสำหรับตัว ECHO รุ่น SRM 520 สำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะเราก็จะทยอยส่งให้กับทุกท่านสำหรับท่านที่ไม่ได้สั่งจองตอนนี้ต้องบอกว่า ยังพอมีเหลืออยู่บ้างไม่เยอะไม่ถึง5ตัวด้วยกันสำหรับท่านไหนที่กำลังจะพิจารณาในเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้าสักตัวหนึ่งตัวนี้ ใช้งานตัดหญ้าก็ต้องบอกว่าจบครบเครื่องในตัวเดียวผมว่ามันเป็นตัวจบในการใช้งานที่น่าใช้มากๆสำหรับตัว ECHO รุ่น SRM 520 ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะฮะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะดูสินค้าตัวเป็นๆก็สามารถที่เข้ามาดูที่หน้าช็อป 99 เจเอสเค ของเราได้เลยนะครับก็ search Google พิมพ์ว่าบริษัท 99 JSK จำกัด มันก็จะขึ้นแผนที่มาให้ทุกท่านนะครับร้านเราย้ายมาอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาดูตัวจริงๆ อยากจะมารับสินค้าที่หน้าช็อปของเราก็สามารถที่จะมาได้เลย หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะมา อยากจะโทรสั่งซื้อบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย เราก็มีบริการนี้มาให้กับทุกท่านด้วยสำหรับท่านไหนที่อยากจะรู้เจาะลึกรายละเอียดต่างๆของมันอาร์มได้มีการทำคลิปไว้ให้กับทุกท่านแล้ว ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กับทางบริษัท 99 JK ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ